เป็นเทคนิคที่รวดเร็วและง่ายมากนะครับ ระยะเวลาในการทำนะครับไม่ถึง 1 นาที ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมในช่อง Worawut Studio นะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะมาสอนทุกท่านนะครับ จะเป็นการตัดภาพ background ข้างหลังออกแล้วเหลือไว้แค่ตัวเรานะครับ จะเป็นภาพประมาณนี้ ซึ่งเรานะครับสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลงโปรแกรมแล้วก็ไปลงแอปให้เสียเวลานะครับ เทคนิคนี้นะครับสามารถนำไปใช้ได้กับทั้ง PC แล้วก็ Android นะครับ เหมาะสำหรับคนที่รีบทำงานนะครับ เช่นเอาไปทำ port หรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ย ทำ PowerPoint นะครับ มันจะเร็วและสะดวกดีกว่าเรามานั่ง die cut เองนะครับ วิธีและขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเลือกรูปภาพที่เราจะนำมา die cut นะครับ ซึ่งผมเลือกรูปนี้นะครับในการ die cut ผมจะเหลือไว้แค่ตัวของผมนะครับ ผมจะไม่เอา background ข้างหลังครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมานะครับ ไปที่ Google Search ค้นหาคำว่า remove bg นะครับ keyword นี้นะครับ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์แรก คลิกเข้ามาหน้าตาของเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดอัปโหลด แล้วก็นำรูปภาพที่เราต้องการนะครับเข้ามาทำการอัปโหลดแป๊บหนึ่งครับ ส่วนในด้านของทาง Android นะครับ ก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะครับ เว็บไซต์เหมือนกันเลย เข้าเว็บนี้เหมือนกันนำแล้วก็อัปโหลดเข้ามาจากแกลเลอรี่นะครับ เหมือนกัน จากนั้นนะครับพอเสร็จแล้วให้เรากดที่ดาวน์โหลด จะสังเกตว่า detail ที่โปรแกรมมันคำนวณให้นะครับ มันจะออกมาในค่อนข้างดีเลย ซึ่งเราไม่ต้องไปแก้อะไรนะครับ จะรู้สึกว่าเว็บไซต์เนี้ยมันจะฉลาดพอสมควรนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรานะครับ ผมจะลองเอาไฟล์นี้ไปใช้ดูนะครับ ซึ่งไฟล์ที่เราได้นะครับ จะเป็นไฟล์ PNG จากนั้นนะครับนำเข้า Photoshop ลองดู เอา background เข้ามาใส่ดูสินะครับ ได้แล้วนะครับ ขยายขึ้นมา ปรับข้างหลังเบลอนิดนึง สวยงามนะครับ เทคนิคนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่รวดเร็วและง่ายมากนะครับ ระยะเวลาในการทำนะครับไม่ถึง 1 นาที ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนในการสอนตัด background ออกนะครับ เป็นภาพ PNG นะครับ ครับถ้ามีประโยชน์ยังไงก็คอมเมนต์บอกหรือว่าถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับกับผมวันนี้ในช่อง Worawut Studio ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ